สมุนไพรนราได้ รับตารับรองจากสถาบันออร์แกนิกระดับโลกถึงสามสถาบันนั่นก็คือ ยู เอส ดี เอ ซึ่งเป็นตารับรองออร์แกนิกของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วก็ได้ตารับรองจาก อี ยู Organic เป็นตารับรองผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกของสหภาพยุโรป นะครับ และอีกอันหนึ่งคือ ไอ เอฟ โอ เอ็ม นะเป็นตารับรองออร์แกนิกนานาชาติ การที่จะได้ตารับรองสามสถาบันระดับโลกนี้ได้เนี่ยเราต้องเข้าไปหาพื้นที่ที่ไม่เคยมีสารเคมีเลยอย่างน้อยสิบปีเราต้องบุกป่าฝ่าดงเพื่อที่จะไปหาพื้นที่ที่จะ มาปลูกพืชผักของสมุนไพรนรา จริงๆพื้นที่ดีๆแบบนี้นะในประเทศไทยเราเนี่ยมี เยอะมาก พื้นดินเราอุดมสมบูรณ์เราโชคดีมากที่อยู่ในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ เนื่องจากข้อจำกัดของการปลูกสมุนไพรนราของเราเนี่ยครับคือการไม่ใช้สารเคมีเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยจะไม่ จะไม่ต้องไปเสี่ยงกับสารเคมีนะชีวิตไม่ต้องเสี่ยงกับการโดนถูกสารเคมีรุมเร้ารวมถึงลูกค้าของเราด้วยนะท่านที่ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย ไม่มีสารเคมีเจือปน นะผมเชื่อว่าการทำธุรกิจที่มันทำให้ทุกชีวิตทุกคนดีขึ้นได้เนี่ย มันมีพลังยิ่งใหญ่มาก ในการที่จะเปลี่ยนชีวิตผู้คน
นราสมุนไพรผักออร์แกนิก จากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สินค้าของเรามีหลายตัว ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มชนิดชาชง ชนิดแคปซูล จะเป็นกาแฟ หรือจะเป็นผักห้าสี ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าที่ช่วยในเรื่องของสุขภาพ ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ
คนเราเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันต้องกลับคืนสู่ธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย เกิดจากเราเนี่ยหนีห่างจากธรรมชาติถ้าเรากลับคืนสู่ธรรมชาตินะให้ธรรมชาติเนี่ย ช่วยในการบำบัดในการรักษาเนี่ยสุขภาพที่ดีก็อยู่ในกำมือของคุณเองอยู่แล้วอย่าให้ยากลายเป็นอาหารระยะยาวแต่ควรให้อาหารจากธรรมชาติเป็นยาวิเศษรักษาสุขภาพคุณทุกๆวัน